สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกเพื่อนๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ 19 นะครับตุลาคม 2566 นะครับ คลิปนี้มัดรวม4นอยนะครับพี่ๆตั้งแต่รอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับผม สำหรับนะครับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกใหม่นะครับท่านใดนะครับเพิ่งแวะเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินก่อนได้นะครับผมเนาะท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับเมื่อวานนี้ฮานอยของเรา ในสูตรเม็ดเดียวนะครับพี่ๆมาแค่สายรูดนะครับมาแค่สายรูดสายเจาะไม่มานะครับ มาแค่สายรูดโอ้สายรูดเนี่ยมา สายรูดเนี่ยมา3รอบเลย นะครับแต่ว่าไม่ได้เจาะนะครับพี่แต่ว่าไม่ได้เจาะนะครับเมื่อวานนี้ ไม่รู้ว่าใครได้เอา2ไปรูดหรือเปล่าเนาะ ก็เมื่อวานนี้ผมให้วิ่งรูดที่2นะครับ เฉพาะกิจนะครับ639กับ28นะครับรอบแรกนี่ใครเอา2ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่28นะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับ36326นะครับ ก็รอบนี้ใครเอา2ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่26นะครับผม ส่วนนะครับรอบปกติ ออก600กับ27นะครับ27เนาะใครยังไม่ ใครที่รูดนะครับเนาะก็เข้าไปที่27อีกนะครับผมเนาะในรอบปกตินะครับ ส่วนรอบ VIP 85514นะครับของเราไม่มานะครับ ก็สรุปแล้วสายรูดเนี่ย มา3รอบนะครับตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเนาะ28 26 27นะครับ น่าเสียดายที่เราไม่ได้เจาะให้นะครับพี่ๆเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับสายเจาะนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับผมเนาะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆวันนี้ สายวิ่งสายรูดนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข4นะครับผม เน้นให้ในรอบปกติลอง VIP นะครับ40 41 42 43 44นะครับ45 46 47 48 49นะครับ ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับตัวเน้นตัวเจาะ ของเราก็จะมีในที่45 48 47 42นะครับผม 40นะครับพี่ๆ เนาะก็ตามนี้เลยนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับผม สำหรับตัวเน้นตัวเจาะ4เนาะ40 45 42 47 48นะครับ ส่วนเลข3ตัว ผมให้ไปที่เลข5นะครับหลักร้อย540 548นะครับ ตัวเลขโดนใจพี่ๆหรือเปล่าเนาะนะครับท่านใดชื่นชอบยังไง ค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับผมเนาะคลิปนี้นะครับขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมเนาะคลิปนี้กราบสวัสดีครับ